ราศีกุมในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าดวงของท่านยังมีความโดดเด่นอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อม รอบตัวไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานโชคลาภความรักก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้น ยังมีอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นยังมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมก็มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนนำพาให้ท่านนั้นมีโอกาสดีๆเข้ามาท่าน ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าในเรื่องของการงาน ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่ง มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำแต่ในช่วงนี้ท่านจะออกเดินทาง บ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือว่าการไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนกันยานี้ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่ว่างท่านจะมีงานอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้บางคนก็ออกไปนอกสถานที่ไปต่างถิ่นต่างแดน หรือบางคนก็ออกไปต่างจังหวัดไปหางานทำในช่วงนี้บางคนก็ไปด้วย การที่เรียกว่าเจ้านายใช้ให้ไปทำงาน หรือบางคนก็ไปแสวงหางานในช่วงนี้บางคนเบื่องานเก่า อยากจะหางานใหม่ทำชาวราศีกุมก็มีการโยกย้าย <coughs> เกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนกันยายนนี้มีการเปลี่ยนแปลง บางคนก็ไปหางานใหม่บางคนก็เบื่องานเก่าๆก็ไปทำงานที่ใหม่ๆในช่วงนี้ถือว่างานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดี บางคนนั้นได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีในช่วงนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนชาวราศีกุมนั้นจะมีการติดขัด เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานงานที่ท่านทำก็มีบ้างไม่มีบ้างบางทีบางครั้งนั้นก็โดนเอารัดเอาเปรียบโดนคนรังเกียจอยู่ก็มีชาวราศีกุมในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านจะไม่ค่อยดีทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็ติดขัด อยู่เสมอ <coughs> รวมถึงในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนั้นก็ถือว่าไม่ค่อยดี ท่านก็มีใช้บ้างไม่มีบ้างในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านจะไม่ค่อยดี ในช่วงของเดือนกันยาตอนต้นเดือนนั้น <coughs> ชาวราศีกุมนั้นจะทำอะไรก็ติดขัดในเรื่องของการเงินการทอง ท่านจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ไม่ค่อยมีใครเขาให้ในช่วงก่อนนั้นถือว่าลำบากยากแสนแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกุมนั้นก็จะมีความโดดเด่นเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 28 นี้จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีตุล อันนี้จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาและวาสนาในช่วงนี้จะมีการ พัฒนาไปในทางทิศที่ดีเนื่องด้วยดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุล ชาวราศีกุมก็มีความสดใสในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันสองอย่างนี้จะมาควบคู่กัน ในเรื่องของการงานชาวราศีกุมก็จะมีการที่เรียกว่าพัฒนาไปในทางทิศที่ดี ท่านสมัครงานอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้ทำงานที่ดีท่านก็จะมีงานทำเข้ามาอยู่อย่างสม่ำเสมอ ในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนอีกต่อไป ในช่วงของเดือนกันยาที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุล ในช่วงของเดือนกันยานี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ก็เริ่มมีความโดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายชาวราศีกุมนั้นหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จ จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ชาวราศีกุมนั้น ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อน อีกต่อไปท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเหลือเก็บเหลือกวากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าการเงินการงาน ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีกุม ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีบางคนทำงาน เกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้องคอยดูแลท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะไม่ตกอับ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านหรือว่า ทำงานอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ ราศีกุมพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนตุลา นับว่าดวงของท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงของวันที่2ของเดือนตุลาคมนี้ จะมีดาวพระฤหัสนั้นย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีการต้องระมัดระวังไว้บ้าง ในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน <coughs> งานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้ ในช่วงของวันที่2ของเดือนตุลา ดาวพฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีกรกฎ การทำงานหรือว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะต้องระวังบางคนก็โดนย้ายงานบางคนก็มีการเปลี่ยนงาน ในช่วงนี้ชาวราศีกุมต้องทำอกทำใจไว้บ้างในช่วงนี้แต่ บางคนก็ได้งานที่ดีบางคนก็ย้ายไปได้งานที่โดดเด่นกว่างานเดิม ก็มีถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะไม่แน่นอนชาวราศีกุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้ ถือว่าบางคนก็ออกไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดอาจจะไปได้งานที่ดีกว่าเดิม ก็มีในช่วงนี้บางคนก็ไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมาย ได้ทักได้ทายกันได้มีประสบการณ์และได้มีการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกันบางคนไปติดต่อเรื่องการงานก็มีความสำเร็จในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ราศีกรกฎก็มีทั้งสิ่งที่ดีๆและสิ่งที่ท่านต้องระวังสิ่งที่ดีๆก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางคนนั้นได้ของใหม่ๆอาทิเช่นบ้านใหม่รถใหม่อันนี้ก็ถือว่าในแต่ละคนในแต่ละดวงนั้นจะไม่ถึงกัน หรือว่าจะไม่เหมือนกันในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้ ในช่วงที่ดาวพระฤหัสนั้นย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ อันนี้บางสิ่งบางอย่างก็จะทำให้ท่านต้องระวัง ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งจะมีรายจ่าย มากกว่ารายรับก็ว่าได้ <coughs> ในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนี้ท่านจะจ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้การเงินการทองนั้นในช่วงนี้อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้ แต่พอมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 11 นั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกันในช่วงของเดือนตุลาอันนี้ชาวราศีกันก็จะมีโชคมีลาภอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นจะมีความโดดเด่นกลับมาหาท่าน ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีชาวราศีกุมนั้นทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกครั้งในเมื่อดวงดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกัน ในช่วงของวันที่ 11 ที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกันนั้นชาวราศีกุมในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะ มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ในเรื่องของการเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานก็อีกเช่นเดียวกันท่านลงทุนไม่ว่าจะห้างร้าน ค้าขายหรือว่าจะลงทุนในเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตรกร ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมก็ทำได้ และทำได้ดีอีกด้วยในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรรีบทำได้เลยในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกัน ของวันที่ 11 นั้นในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาราศีจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเงินทองจะหาง่ายการงานจะหาคล่องหยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 18 อันนี้จะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงคือดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุล ชาวราศีกุมอันนี้เร่งทำได้เลยอะไรอะไรก็จะดีเกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นจะมีชีวิตที่โดดเด่นมีความแจ่มใสอย่างมากๆในเรื่องของการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอย่างมากมาย ในเรื่องของการค้าขายก็ดีการลงทุนอะไรก็ดีการเสี่ยงโชคอีกเช่นเดียวกันในเมื่อดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุล ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภหยิบอะไรได้เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็จะมีเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบางคนร่ำรวย รวยแล้วท่านจะรวยกันอีกเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาท่าน ชาวราศีกุมนับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก แต่ท่านระวังไว้สักหน่อยในเรื่องของการเจ็บป่วย ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นกับตัวของท่านหรืออีกอย่างหนึ่งกับคนในครอบครัวให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของ ไปใช้รถใช้ถนนหรือว่าจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ ก็จะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนตุลาเป็นต้นไปอันนี้ก็ถือว่าสรุปโดยภาพรวมแล้ว สิ่งดีๆก็จะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกนี้ก็เพียงแต่ชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวเกิดขึ้นกับท่านท่านจะได้มีความรู้ล่วงหน้าอะไรดีอะไรไม่ดีสิ่งไหนที่ควรปฏิบัติสิ่งไหนที่ควรละเว้นเราก็จะได้รู้ไว้ ใช่ว่าใส่บาแบกหามการที่ชาวราศีกุมนั้นจะทำอะไรถ้าหากว่าเรารู้แล้วเราก็จะปฏิบัติดังที่เรา ต้องการสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ละเว้นไว้สิ่งไหนที่ดีเราก็เอาไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นการฟังให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ขอทุกท่านที่ฟังวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี